สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Ricoh นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือโปรเจคเตอร์ Ricoh รุ่น PJS2440 นะครับคุณผู้ชมครับ Ricoh โปรเจคเตอร์ PJS2440 นะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับสเปคของเจ้าโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Ricoh ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ความสว่าง 3,000 ลูเมนครับ Contrast Ratio 2,200 ต่อ 1/10,000 ต่อ 1 นะครับคุณผู้ชมครับความละเอียด 800 คูณ 600 หรือว่า SVGA นะครับคุณผู้ชมครับ ย้ำสเปคนะครับของเจ้าโปรเจคเตอร์นะครับยี่ห้อ Ricoh นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Ricoh โปรเจคเตอร์ PJS2440 นะครับความสว่าง 3,000 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับมีช่องต่อ VGA แล้วก็ HDMI นะครับแต่ผมต่อด้วยช่องต่อ VGA นะครับสำหรับวันนี้นะครับทดสอบกับจอเล็กนะครับแล้วก็ใช้เครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับเมื่อพร้อมแล้วมาทำการทดสอบโปรเจคเตอร์ 3,000 ลูเมนยี่ห้อ Ricoh กันนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Ricoh โปรเจคเตอร์ PJS2440 นะครับคุณผู้ชมครับ 3,000 ลูเมนครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องแล้วเรามาดูกันมารอการทดสอบกันนะครับคุณผู้ชมว่าจะแจ่มจะสว่างขนาดไหนครับมาแล้วครับโน่นละครับ สัญลักษณ์ของเจ้า Ricoh นะครับก็มาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับโน่นละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะได้รับรู้จะได้รับชมกันนะครับถึงความแจ่มความสว่างของ Ricoh โปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับมาชม ภาพยนตร์กันเลยนะครับคุณผู้ชมครับด้วยภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับคุณผู้ชมครับมาดูกันครับ
เมียกูโคตรแม่ง
นี่ครับ
เงียบกิ๊บ เราถามบ่ได้นะสักคำ
อันนี้ตั้งระยะใกล้นะครับได้จอก็เท่านี้นะครับถ้าตั้งไกลๆห่างๆก็จะได้จอใหญ่กว่านี้นะครับคุณผู้ชมครับดู
อยากรู้เมียกูเนาะ ว่าแหละครับ อย่าหาเรื่องแสบดากให้ข่อยท้อข่อยได้ขี้ก็พ่อ
ภาพนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหนี่คือ Ricoh
เออ
PJ2440 นะครับคุณผู้ชมครับ
สู คือจะมาไปหาว่าที่พ่อตาเป็นได้ล่ะเขาเว้าม่วนบ่ล่ะ
ความสว่างนะครับคุณผู้ชมครับ 3,000 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ
โอ้ยล่ะสิเล่าให้ฟังอย่าว่าแต่เว้ามวนเว้าบ่มวนบ่พอ
ความแจ่มความสว่าง
ฮู้เรื่องก็บ่ฮู้เรื่องจักสิปริ้งปริ้งปริ้งปรังจักเว้าหยัง
ดูข้างๆยังแจ่มขนาดนี้ครับคุณผู้ชมครับ นี่คือโปรเจคเตอร์ Ricoh นะครับคุณผู้ชมครับ
ถามซอดถามแทรกถามจู่ถามจี้เฮ็ดสิให้สัมภาษณ์
Ricoh โปรเจคเตอร์ PJ2440 ครับ
งานมองใด สัมภาษณ์งานนี่ โอ้ย
คุณผู้ชมครับ
ก็ถามภาษาพ่อเขาแหละเนาะ เขาจะรู้ว่ากินขี่บ่กับลูกเคยดอก
ดูครับ
เขาจะได้ดีว่า มันเรื่องของเขากูก็ต้องถามแบบนั้นล่ะ
Ricoh โปรเจคเตอร์ PJ2440 ครับ
พ่อ พอว่าสิลองใจมันก็ได้
สุดยอดมากๆครับสภาพเครื่องยังคงสวยงามนะครับ
ลองโพดต้องถาม
3,000 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ
ชัยชนะก็ต้องเชื่อ
ดูความแจ่มความสว่างครับ
บ่ได้มาจากการแข่งขันเด้
โอ้โห
แต่ข้างเรื่องเดียวกัน
สุดยอดจริงๆครับมาดูลำแสงนะครับที่ปล่อยออกมาครับ
สงครามอี การที่แย่งสงคราม
สุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมครับ 3,000 ลูเมนนะครับตัวนี้
โอ้ เฮ้ยพ่อไปแล้วกัน ได้ กูต้องได้กับแม่มึงก่อน แม่มึง
สำหรับโปรเจคเตอร์ Ricoh 3,000 ลูเมนตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา 7,500 บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็ รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ
หลายคน
สวัสดีครับ
ออกคนละจะเศร้า
ดูครับดูลำแสงนะครับที่ปล่อยออกมาที่พุ่งออกมาครับ
จ้าคือกัน
ไปสมัครโลดเจ้า